สวัสดีครับผม Mr.ZAZAKA ขอนำท่านเข้าสู่การดูแลรักษารถยนต์ เพื่อนๆชาววีออสทุกคนครับ ท่านทราบหรือไม่ว่า ลูกยางหม้อน้ำตัวบนนี้นะครับ ตัวนี้ ที่เสียหายนะครับ มีอาการแตกหรือว่า ชำรุดใดๆก็แล้วแต่ เขามีขายนะครับ ตัวนี้เขามีขายมีเปลี่ยน ซื้อได้นะครับ ตามศูนย์บริการนี้โตโยต้าทั่วไป อันนี้นะครับ ผมซื้อมาแล้วครับผม อันนี้ ท่านสามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ ถอดน็อตไม่กี่ตัว อะไหล่มีขายนะครับ ในราคาตัวละ 23 บาทเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน 2 ตัวนี้นะครับผม เปลี่ยนเสร็จแล้วเรามาดูกันครับ ครับยางตัวนี้ที่เราจะเปลี่ยน เราก็ยกแผงนี้ออกมา แง้มๆก็พอครับแง้มๆ แง้มๆเราก็เห็นถอดทิ้ง ถอดทิ้งไป เสร็จแล้วก็ประกอบกับ ต้องสองมือครับมือเดียว น่าจะไม่รอด ยากนะครับมือเดียว โอเค เดี๋ยวผมใส่น็อตก่อนแล้วกัน เสร็จเรียบร้อยครับ ยางรองหม้อน้ำตัวบน ในราคาตัวละ29 บาท เปลี่ยนกันเลยครับ เปลี่ยนง่ายๆ